Hey.
Good morning สิรัก
Good morning.
เอ๊ะ
Hi. Good morning.
ทำอะไรอ่ะ โอ้สบายเกินไปแล้วค่ะผัว จะสบายเกินไปแล้วบ้างดูทำ เดี๋ยวอีกหน่อยเมียจะด่าเมียด่าให้ไปทำบ้านให้เสร็จนั่น สบายเกินไปไหม
I can coffee.
เดี๋ยวจะโดนถีบ แหม ดูทำ
Lies. Huh?
สาธุขอให้ตกจำเบ้าเถอะตูนน่ะ อลิสาล่ะคะ Your son home Your son อันนาเซีย อันราเซีย อลิสาล่ะคะตื่นเช้ามาทำอะไรกิน เช้าวันเสาร์ทำอะไรอะคะ ฮะ
YouTube.
YouTube ดู YouTube ค่ะเช้าๆนะคะดู YouTube แล้วก็กินอลิสากินอะไรคะ อะไรอะ
Potato.
Potetgull <laughs> Potetgull ได้ชุดสวยแล้วค่ะอีกหน่อยก็จะออกไปล่าแดดกันแล้วนะคะวันนี้แดดดี15 องศาอุ้ยแดดดีดีจ้าวันนี้ อาการนัดเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก็ยังปวดหัวแล้วก็เวียนหัวอยู่นะคะก็รอดูรอวันนี้ ผลตรวจโควิดต้องออกมาวันนี้นะคะทุกคนต้องออกมาแน่นอนวันนี้ ถ้าไม่ออกมายังไงก็ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะทุกคน โอเคเรามาชมกันต่อเลยค่ะ วันนี้ทำอะไรคะที่รัก
Samurai.
สามีช้อปปิ้งอ่ะวันนี้สามีช้อปปิ้ง <laughs> ดู
Shopping too much.
แดดเผา <laughs> แดดเผาแล้วสมน้ำหน้าไปหาปลาสู้แครม
Hæ?
ไป
Tan til deg. Tan. Tan.
วันนี้สามีช้อปปิ้งอาหารนะคะทุกคนแล้วก็ล้างตู้ล้างทุกสิ่งอย่างไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายให้ดูสามีซักผ้าสามีทำนะคะเนื่องจากว่าสามีรักภรรยามากนั่นเอง นี่นะจ๊ะที่นัดปลูกไว้ก็ดีนะมันก็ได้กินอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเด็ดมันอาจจะร้อนเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ แบบ ได้3 ต้นมันพอได้อยู่ค่ะ3 ต้นดีใจหลาย สามีไปซื้ออาหารเพราะว่าพรุ่งนี้ ร้านค้าปิดมะรืนวันจันทร์ตรงกับวันอะไรไม่รู้ร้านค้าก็ปิดนะคะ ยาวไปก็สามีก็เลยไปซื้อของนัดไปไม่ได้เขาให้กักตัวค่ะทุกคนกักตัวไปไม่ได้นะคะ มุมดอกไม้สวยๆของนัดในวันที่แดดดีมันก็จะสวย แต่มันก็จะรกบ้านนะคะเพราะว่าบ้านเด็กเนาะทุกคนนัดเก็บไม่หวาดไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมาก ตะมุตะมิตะมุตะมินี่ มันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะนี่เห็นไหม อันนี้ต้นนางกวักนะคะได้มานานแล้วล่ะเป็นปีแล้ว อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนาะแต่ว่ามันเกิดเยอะแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนดินให้ใหม่แล้วมันก็สวยแล้วเนี่ยเริ่มสวยแล้วเริ่มได้เยอะแล้ว นี่งามค่ะน่ารัก อันนี้น่าเห็นว่าน่ารักดีนะก็เอามาต้นหนึ่งเหมือนกันนี่ก็เกิดดีเหมือนกันนะคะเนี่ยมันโผล่ใหม่เพียบเลย ไม่รู้ว่าต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนก็ต้องรอดูความเจริญเติบโตของต้นไม้เห็นไหมคะนี่ได้มาใหม่แล้วสองหน่อ สองหน่อนะคะทุกคนนี่ หนึ่งหน่อสองหน่อ เพิ่งเปลี่ยนดินค่ะเพิ่งเปลี่ยนดินอันนี้ก็จะรอดไม่รอดแหละแต่ก็ต้องเอาให้รอดนะคะเริ่มสวยแล้วล่ะ นี่ก็เริ่มสวยกันแล้วล่ะดอกไม้หน้าร้อนมันก็เริ่มสวยกันแล้วนะคะ อันนี้เมื่อวันก่อนนัดลงดินใหม่นะคะทุกคนนัดลงไม่ใช่ดินใหม่คือนัดได้มาจาก ที่ทำงานค่ะทุกคนนัดทำงานกับคนแก่นะคะเขาพูดถูกคอพูดถูกใจให้นัดมาส่งกระถางเลยแต่ว่านี่เขาเด็ดให้มาเด็ดให้แล้วนะไปแช่น้ำเป็นรากนะก็เลยเอาลงดินเมื่อวันก่อน สามีซื้อให้ได้ตายแล้วเดี๋ยวจะเอาทิ้ง ภูมิใจนำเสนอมากตระกูลเดียวกัน1 2 3ตระกูลเดียวกันกระบองเพชรนะคะไม่ค่อยชอบน้ำค่ะทุกคนไม่ค่อยชอบน้ำแล้วก็ไม่ค่อยชอบแดดมากมายรำไรรำไรแบบนี้เขาชอบค่ะทุกคน ต้นวาสนาอันมีอันเขียวกระจีตั้งแต่นัดเปลี่ยนดินให้เขา เมื่อคลิปวิดีโอเมื่อนานมาแล้วนะคะเขียวเพราะเมื่อก่อนนี่ย่องย่องแยกแยกอยู่ตอนนี้สวยแล้วค่ะ ดอกไม้ต้นไม้ก็เริ่มสวยเขียวขจีขึ้นมา นี่มันแปลกดีทุกคนแปลกดีไหมคะแปลกไหมคะข้างล่างใบแดงนะคะข้างบนใบลายสวยอันนี้ก็สวยนี่ เป็นมาจาก แอฟริกานะคะต้นไม้ต้นนี้น่าจะแอฟริกาหรือออสเตรเลียจำไม่ได้เหมือนกันนะ สวยมากเป็นเหมือนกับ อะไรนะ บอนบ้านเราน่ะ คล้ายๆพันธุ์แบบนั้นนะคะนัทคิดว่าเพราะมีรากของมันอยู่ในนี้ อันนี้คือดอกไม้ใหม่ที่นั้นไม่เคยเห็นเลยแต่ขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้อีกสักพักอีกสักพักนั่นแหละนัทก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางอีกกระถางหนึ่งนะคะก็จะเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆไม่ใช่เปลี่ยนกระถางนะคะจะแยกออกจากกัน ความชุ่มชื้นสมบูรณ์อยู่ตรงนั้นนะคะ อันนั้นยังไม่หายนะคะทุกคน ความชุ่มชื้นสมบูรณ์อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่คุยคุยคุยดอกไม้ชื่นใจชื่นใจสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าไม่รู้นะต้นนี้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่พอเอามาไว้ตรงนี้ทุกคนสวยงามดังใจหวังเลยนะคะทุกอันจริงๆสวยงามจริงๆเลยนี่ก็สวยได้เพื่อนได้มาของขวัญวันเกิด นู่นคนช้อปปิ้งวันนี้ <laughs> คนช้อปปิ้งวันนี้ ซื้อสตรอเบอรี่มาให้เมียเมียก็จะกินสตรอเบอรี่จิ้มพริกเกลือนะคะนะชอบ
Coffee.
ไม่กินค่ะ
Kun kaffe? Men ja.
ตัดเล็บให้ลูกสาวน้อยค่ะ ตาแม่ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะทุก คน
Jeg fant mange negler på det.
เนี่ยทำไมอะลูกเล็บหนูยาวแล้วไง
Jeg fant en på meg.
ดูเล็บอีหมาน้อยมันยาวนี่ ยาวมากแล้ว
Mm.
มีแต่ความร้อยเชียวเลยครับ ทำอะไรคะที่รัก
Pizza.
ทำแป้งพิซซ่าค่ะสามีทำแป้งพิซซ่าเองนะคะ เนี่ย Hvorfor du har altfor små den der?
Jeg vet ikke, jeg fant ikke store.
ที่รัก อยากรู้ไหมคะสามีพูดอะไรนะถามว่าทำไมต้องเอาแค่อันเล็กอันเนี้ย บอกว่าไม่รู้เหมือนกันฉันหาไม่เจออันใหญ่อยากจะเอามาเงกลงหัวจริงๆค่ะทุกคนเยอะมากนะ ผัว ข่าวดีนะคะ ทุกคนข่าวดีโคโรนา test โคโรนาเช็คไปตรวจโคโรนามาโคโรนานัดไม่ติดโคโรนานะคะ จะติดได้ยังไงนัดได้วัคซีนไปเข็มหนึ่งแล้วของไฟเซอร์ด้วย ดีใจไหมล่ะคะ นัดดีใจค่ะ แต่ว่าอาการ มันก็ ไข้อะไม่ได้ไข้หลายปีแล้วพอเป็นไข้มันก็จะ
Who think coronatest negativ, min positiv?
จะถีบผัว ผลออกมาที่นัดเข้าไปเช็คพออีเมลเข้าอีเมลเข้ามาข้อความเข้ามา บอกเธอได้รับข้อความจาก กรมสาธารณสุขเข้าเปิดเข้าไปดูสั่นแง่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 เข้าไปดูอ้าว negative จากทุกคนผลเป็นลบนะคะเป็นลบไม่ติดโคโรนาค่ะทุกคน เดี๋ยวสามีก็จะทำ
Bis
พิซซ่าให้ลูกๆนะคะ
lite bestikk.
วันนี้ แป้งเขาทำเองนะคะ สามีทำแป้งมาสามีทำแป้งบ่อยแล้วนะทุกคนอร่อยด้วยนะแป้งที่เขาทำอ่ะแต่ใส่แป้งเยอะมากไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มีแค่นี้แล้วก็น้ำเปล่าที่เขาใส่ หนึ่งสองสามสามอย่างที่เขาทำ แป้งสามีทำอร่อยนะคะ ทุกคนถึงแม้จะไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็ อร่อยค่ะ ทุกคนมาดูพิซซ่าเขาตอนเสร็จว่าเป็นยังไงนะคะ